แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดห้องประชุมแห่งนี้ ก็อยากเรียนว่า ทุกครั้งที่เรามีกิจกรรม ของครูฝ่ายประถมศึกษาเนี่ย พวกเราหลังจากแยกเขตกับโรงเรียนมัธยมแล้ว โรงเรียนประถมศึกษา เราจะไม่มีห้องประชุม ในขนาดใหญ่ที่ติดเครื่องปรับอากาศแล้วก็ สามารถที่จะ มีระบบเสียงที่ดีได้ขนาดนี้ การประชุมของพวกเราก็ต้องอาศัย โรงแรมนะครับซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงก็ในปีล่าสุดที่ผ่านมา เรามีความขัดสน ถึงขนาดว่าในการจัดงานวันครู การที่จะให้ครูของ ประถมพิษณุโลกเขตหนึ่งมาจัดงานวันครูเราไม่มีพื้นที่นะครับ เราไม่มีพื้นที่ ไม่มีห้องประชุมไม่มีอะไรก็ได้รับ ความใจกว้างของท่านผอ.สุรินทร์มั่นประสงค์กับคณะกรรมการโรงเรียนกับคณะครู ว่าให้ใช้ ห้องประชุมแห่งนี้ ที่ถูกใจผมมากที่สุดก็คือ โดยรอบห้องประชุมเนี่ย คุณครูได้มาร่วมงานวันครูกันมากเป็นพิเศษและทุกคนดูหน้าตามีความสุขผมขอทำที่พิษณุโลกก่อน ให้เป็นต้นแบบแล้วก็ถ้าเรามีเงินเหลือเนี่ย เราน่าจะดู ให้ทุกเขตอย่างน้อย เขตหนึ่งของทุกจังหวัดก็ควรจะมีที่ให้ครูก็ได้ประชุมได้อบรม แล้วก็ได้ใช้ ประโยชน์ร่วมกันนะครับซึ่ง ท่านก็เมตตานะครับผมก็ให้ท่านสุรินทร์เนี่ย ทำเรื่องไป เขตเรื่องถือเรื่องไป เรื่องนี้ห้องประชุมแห่งนี้เนี่ยได้มา เป็นความตั้งใจของท่านเลขาธิการท่านกมลนะครับจริงๆแล้วท่านตั้งใจที่จะมา เปิดห้องประชุมแห่งนี้ แต่ว่าก็ด้วยไม่สะดวกในตำแหน่งหน้าที่การงานในบทบาทของท่านโอกาสหน้าเนี่ยก็คงจะเชิญท่านเข้ามาเป็นเกียรติในกิจกรรมใด กิจกรรมหนึ่งนะครับ ท่านแซวบอกอย่างนี้นะครับว่า ผมไม่ได้ให้คุณนะคุณรักงบประมาณเนี่ย ผมให้เพราะแม่บ้านคุณ <laughs> แม่บ้านคุณทำดีมากกว่าคุณ <laughs> เนี่ยเข้ามาวันนี้ <laughs> เขาพูดเลยนะแล้วก็ต่อหน้าคนเยอะเลยแม่บ้านคุณเป็นคนตั้งใจทำงานเหมือนกันผมรู้มาจากพวกครูบาอาจารย์แล้วว่า 6-7 โมงแม่บ้านคุณก็ไปโรงเรียนฉะนั้นเป็นของขวัญให้แม่บ้านคุณที่ทำงานแล้วก็เขารักเด็กๆไปมาเรื่องนี้ความชอบไม่ได้ตกอยู่ที่ผมนะสุรินทร์ <laughs> ความชอบอยู่ตกอยู่ที่ครูอนุบาลเองนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ย เป็นวันที่ผมตั้งใจที่จะมาร่วมกิจกรรมเพื่ออยากมาดูนะครับอยากมาดูว่าห้องประชุมที่ เราใฝ่ฝันว่าอยากให้ มีที่พิษณุโลกเขตหนึ่งเนี่ย เป็นอย่างไร
ค่ะท่านค่ะนะคะเราจะสร้างเด็กดีเด็กเก่งสู่สังคมไทยและสังคมโลกก็เป็นนโยบายของท่านดร.บุญรักษ์ยอดเพชรค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ และเป็นวันแห่งความทรงจำของ Anuban Phitsanulok ที่ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านผู้มีเกียรติได้มาร่วม ในพิธีทำบุญ นะครับฉลองอาคารใหม่ซึ่ง อาคารแห่งนี้ท่านผู้ช่วยเลขาธิการก็ได้กล่าวความเป็นไปเป็นมาแล้วนะครับว่า เป็นอย่างไรสมมติต่อให้มา3.5 ล้านเนี่ย ผู้รับเหมา ประมูลแข่งกันที่2.8 ล้านเกือบ2.9 ล้านงบมาเหลือ600,000ทางท่านผู้ช่วยเลขาเนี่ยได้เสนอแนะให้ทำปีก ทั้งสองข้าง นะครับหลีกสำหรับเบรกเวลามีประชุมสัมมนา แล้วก็ กันความร้อนเข้ามาในห้องประชุม แต่แล้วก็ให้ประยุกต์ทำห้องน้ำซึ่งงบประมาณ 600,000 ที่เหลือนั้นทางโยธาธิการจังหวัด และผังเมืองพิษณุโลกก็ได้ออกแบบให้แล้วก็จะทำอำนาจอนุมัติอยู่ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ให้คำมั่นตามที่ท่าน ผู้ช่วยเลขาธิการและท่านกมลรอดคายได้ให้นโยบายว่า นอกจากใช้กิจการ การเรียนการสอน การพัฒนาของโรงเรียนแล้ว ก็จะเป็นศูนย์พัฒนา ในทุกเรื่องของ พิษณุโลกเขตหนึ่งและของจังหวัดพิษณุโลกนะครับทีมงานครู Anuban Phitsanulok จะมีความสามัคคีกัน ในการยกระดับคุณภาพ Anuban Phitsanulok ให้ เทียบเท่ากับโรงเรียนชั้นนำของระดับประเทศ ส่วนคอ ก็คือทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กัน กับกันในโรงเรียนและกับโรงเรียนอื่น ภายในจังหวัดพิษณุโลกนะครับส่วนสอตัวสุดท้าย ก็คือ จะยึดมั่นใน สำนึกในหน้าที่ความเป็นครูและความเป็นอนุบาลจังหวัดในความเป็นโรงเรียนเบอร์หนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกตลอดไปครับขอบคุณครับ
ค่ะนะคะท่านได้ให้คำพูดกับคุณครูของเราทุกท่านว่าเราจะอยู่ร่วมกันฉันพี่น้อง จะประคองกันไปให้ถึงฝัน เปิดใจกว้างว่าอย่างไรว่าตามกัน สำนึกมั่นมุ่งเน้นความเป็นทีมนะคะท่านประชาสามเณรและผู้หญิงต้องบวชศีลจรินีนะคะที่ร่วมกับวัดโพธิญาณเนี่ยค่ะท่านเนี้ยค่ะนะคะเป็นผู้วางวัฒนธรรมของโรงเรียนไว้ แล้วก็ท่าน
เพลงอีแซวฟังแล้วสนุกจัง ท่านตอบย้อนหลังเพลงนี้ดังจากเมืองสุพรรณ อีแซวยอดฮิตแม่ขวัญจิต ศรีประจันท่านยังอยู่แม่ครูบัวพันไปพบท่านยังได้ เรียนมา เอามาเถิดนะ แม่มา เอามาเถิดนะ พ่อมาแม่บัวพันท่านว่าฉันจะไม่ ท่านฟัง กันนคร เปิดพระอกพบนางโดนโจรป่า ลา ฝ่ายพระนาง อรา ฝ่ายพระจันทร์ เปิดพระอบ ด้วยสงสัยนอกกำพูเปิดดูข้างใน พบสามวัย โม งา
ขับกล่อมให้ฟังอีกนะคะน้องหมูขึ้นเลยค่ะ นะคะ ขึ้นบนเวทีเลยค่ะ
ดิน เคล้ากลิ่นไอ สน อวนระคน ของแก้มน้องคราน ต่อแถวพริ้วผ่านอยู่แถวต้นตาลคนรักเพลง ชาวบ้าน ลูกทุ่งแถวมา
อยากจะจัด ความสุขให้กับผู้มีเกียรติในฐานะที่
เอานะได้เลิกได้ใช้แล้วนะอ้าวครับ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 เอายินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ